นี้เยาวชนไทยและเด็กไทยนั้นเป็น อ้วนกันเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะภาวะโภชนาการเกินหรือโรคอ้วน และมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ เด็กไทยเดินมา 10 คนจะอ้วนอยู่ประมาณ 3-4 คน เด็กที่อ้วนในวันนี้จะกลายเป็นผู้ใหญ่อ้วนถึงร้อยละ 40 นะครับร้อยละ 30 ถึง 40 นะครับ เพราะฉะนั้นการปล่อยให้เด็กอ้วนในวันนี้ ถือว่าเป็นการสั่งสมโรคไว้ให้กับเด็กในอนาคต จึงควรจะมารณรงค์ให้เด็กนั้นไม่อ้วนและลดน้ำหนักกันได้อย่างถาวรและยั่งยืน วันนี้โครงการของกรมพละศึกษา สวยหล่อสวยด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬา ถือว่าเป็นโครงการต้นแบบเป็นโครงการนำร่องที่น่าชื่นชมและมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง
พี่น้องครับ มาออกกำลังกายกับกรมพละศึกษากันเถอะครับ พี่น้อง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เปลี่ยนลุคเล็กน้อยนะครับสำหรับการประกวดโครงการหล่อสวย ด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาสำหรับกรมพละศึกษานะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เรียกว่ามีการปรับตัว เริ่มจากการประกวดตั้งแต่แรกๆนะครับ ที่เรียกว่าผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยก็มากันด้วยร่างกายที่อวบอั่นนะครับ แต่ว่าพอเริ่มเข้าสู่กลางๆของการประกวดครับ แต่ละคนก็เรียกว่าฟิตซ้อมร่างกาย แล้วก็ รักษาหุ่นฟิตหุ่นกันอย่างดีนะครับ ด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาก็มีสภาพร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปครับ วันนี้ก็เลยต้องมาเป็นนักกีฬาร่วมด้วยกับ ผู้เข้าประกวดนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ 5 นะครับของการประกวดนะครับ ซึ่งโครงการหล่อสวยเนี่ยจะประกวดทั้งหมด 10 สัปดาห์นะครับ และสัปดาห์ที่ 6 นะครับ ซึ่งเป็นผมจะวิ่งทำไมครับ ซึ่งสัปดาห์ที่ 6 นะครับจะเป็นสัปดาห์ที่จะต้องตัดตัวนะครับจาก 30 คนให้เหลือเพียง 10 คนเท่านั้นครับแบ่งเป็นชาย 10 แล้วก็หญิง 10 นะครับ ก็ไปติดตามกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็ยังมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ 5 รางวัลนะครับที่เป็นรางวัลใหญ่ของชายและหญิงนะครับ มีให้ทั้ง 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มชายและกลุ่มหญิงมีอะไรบ้างไปฟังรางวัลกันครับ
ประกวดครั้งนี้ผู้ที่ชนะการประกวดเนี่ยนะคะจะได้ตั๋วนะคะเดินทางไปญี่ปุ่น นะคะ เป็นแพ็กเกจทัวร์ นะคะ2ที่นั่งพร้อมเงินสด 100,000 บาท รางวัลที่2เนี่ยก็เป็นไปเกาหลี นะคะ เป็นแพ็กเกจทัวร์เกาหลีนะคะพร้อมเงินสด2ที่นั่งเหมือนกันค่ะพร้อมเงินสด 50,000 บาท แล้วก็ รางวัลที่3ก็จะเป็นแพ็กเกจทัวร์ นะคะกรุงเทพ ฮ่องกง พร้อมเงินสด 30,000 บาท แล้วรางวัลที่4ก็จะเป็นแพ็กเกจทัวร์2ที่นั่งกรุงเทพภูเก็ตนะคะพร้อมเงินรางวัลนะคะพร้อมเงินสดอีก 15,000 บาท ในขณะเดียวกันก็มีสุดท้ายก็คือ เป็นแพ็กเกจทัวร์กรุงเทพหัวหิน นะคะ พร้อมเงินสด 10,000 บาทค่ะ
และนั่นคือรางวัลนะครับสำหรับการประกวดในครั้งนี้ครับจากท่านอธิบดีแสงจันทร์วรสุมันอธิบดีกรมพละศึกษานะครับ ตอนนี้นะครับเราได้เวลาแล้วครับที่จะไปสู่กองประกวดในสัปดาห์นี้กันไปพบกับทางคุณเอเอกสิทธิ์อินทรสิทธิ์ได้นะครับที่กองประกวดสำหรับสัปดาห์นี้ครับ
พี่น้องครับ มาออกกำลังกายกับกรมพละศึกษากันเถอะครับ พี่น้อง รักออกกำลังกายคือจุดมุ่งหมายสร้าง
ครับสำหรับกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ในวันนี้นะครับ ก็ถือว่า เป็นกิจกรรมที่ทุกๆคนนั้นได้ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ของตัวเองนะครับ เพื่อจะเป็นให้สมาชิกได้เป็นการลดความตึงเครียดหลังจากที่ได้อบรมได้เรียนรู้มานะครับ แล้วก็ทำให้เขานั้น ได้เพื่อนนะครับ ซึ่งถือว่า ลดความรู้สึกที่จะต้องแข่งขันกันลดออกไปจากตัวเองนะครับ ถือว่า เขาให้ความร่วมมือสมาชิกให้ความร่วมมือ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการ ทำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นะครับ หรือช่วงแรกก็เป็นกิจกรรม Ice Breaking คือแตกน้ำแข็งออก ให้ทุกคนได้ละลายพฤติกรรมของตัวเองออก ความคิดที่ฉันจะต้องเป็นหนึ่งอย่างเดียวเนี่ย ละลายออกไปให้เป็นน้ำแข็งก้อนเดียวกัน รวมเป็นสมาชิกของผู้เข้าอบรมด้วยกันหลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรม Operation Group ที่แบ่งสมาชิกออกไปเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการทำงานเป็นทีม แล้วก็สุดท้ายก็ฝากไว้เกี่ยวกับข้อคิดให้พวกเขานั้น มีความคิดว่าเจตคติในการอบรมครั้งนี้ ไม่เพียงเฉพาะที่เขาจะคิดว่าเขาจะต้องได้ที่หนึ่งและไปต่างประเทศ แต่ก็ทำให้เขานั้นได้คิดว่าเขาเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของการอบรม และสิ่งที่ได้นั้น ก็คือการพัฒนาตนเองทางด้านบุคลิกภาพให้สวยดีงามต่อไป
นำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้ กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลัง คนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี พี่น้องครับ มาออกกำลังกายกับกรมพละศึกษากันเถอะครับ
กิจกรรมสุดท้ายในแต่ละสัปดาห์ครับก็จะเป็นการฝึกแนะนำออกกำลังกายสำหรับคนอ้วน ซึ่งในสัปดาห์ที่5นะครับเป็นการแนะนำออกกำลังกายกระชับรูปร่างโดยใช้อุปกรณ์ฟิตบอลระยะเวลาการฝึกก็นานกว่า1ชั่วโมงครับเพราะเพื่อจะดึงพลังงานจากไขมันมาเผาผลาญแล้วสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาแทนที่
รักออกกำลังกายคือจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชน
แต่ว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญจากสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬา
นำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้
ที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลัง คนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทาง ยืดเส้นยืดสายบางเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดี คนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใส มีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มีอันร่างกายของคนเรา จะอับเฉากันอยู่ไปทำไม ทำชีวิตให้สดใส สู่ชีวิตใหม่ด้วยการออกกำลังกาย เช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรง รักออกกำลังกายคือจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้ กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลัง คนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทาง ยืดเส้นยืดสายบางเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดี คนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใส มีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มีอันร่างกายของคนเรา จะอับเฉากันอยู่ไปทำไม ทำชีวิตให้สดใส สู่ชีวิตใหม่ด้วยการออกกำลังกาย เช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้
โอ้โหนะครับ คุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้จะเห็นได้ว่าผู้เข้าประกวดทุกคนนะครับ ลดน้ำหนักกันได้เรียกว่าเป็นกอบเป็นกำนะครับก็อยากให้พวกเราทุกคนนั้นหันมาออกกำลังกายนะครับขยับตัวเล็กๆน้อยๆหรือว่าออกกำลังกายให้เป็นกิจลักษณะนะครับเชื่อว่า หุ่นของพวกเราหรือว่าสุขภาพจะดีขึ้นแน่นอนครับ ทาง คุณสมจิตจงจอหอเนี่ย ผมไปร่วมรายการแกบ่อยแกบอกว่า เนี่ย สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องออกกำลังกายนะครับนั้นทุกคนนั้นถ้าอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงครับ จะให้ลดน้ำหนักลดอาหารอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ครับต้องออกกำลังกายด้วยนะครับเอาละครับก็สัปดาห์นี้นะครับจะเป็นสัปดาห์ที่5นะครับซึ่ง สัปดาห์ต่อไปสัปดาห์ที่6จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของการตัดตัวนะครับ นี่ครับ จาก30คนนะครับ เหลือเพียง10คนเท่านั้นไปดูว่าชาย10และหญิง10จะเหลือใครบ้างวันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับผมวันก้าขอนแก้วและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับการประกวดโครงการหล่อสวยด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ